สวัสดีครับวันนี้จะมาขายรหัสนะ หนึ่งเพชรสองจุด ขั้วเลยเนี่ย นี่ สร้างห้อง นี่ครับ โอริชิมาตะนะนี่ ละคร แข่งเก้าร้อยเจ็ด แพ้ ชนะห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แพ้สามร้อยสอง อัตราชนะทั้งหมดหกสิบห้า คิวเดท สี่พัน ห้าสิบสี่ ค่าสี่พันห้าสิบสี่ฮะ ตายสี่พันเจ็ดสิบเอ็ด อัตรา เคทับดีเฮียอะไรทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบแล้วก็ให้อัตราให้ช่วย ยี่สิบสามไม่มีอะไรดีเลยนะ การหนีออกจากสมรภูมิรบไม่มีอะไรดีเลย นี่ อ่ะ จะมาดูในฉายากันนะ ฉายาน้อยครับตัวนี้ อืมอ่ะไม่ จะมาดูเรื่อง ปืนมีซอง สองยี่สิบสอง จี เอช ยี่สิบสอง มี เอส เอส จี เอ เค นี่ปืนนี้ เอส ซี สองพันสิบเนี่ยแล้วก็ นี่นี่นี่อัพ นี่อัพอันนี้เปิดใช้แล้ว นี่แล้วก็ นี่นี่คลิปเปิดใช้แล้วคลิปนี้ยังไม่เปิดนะครับหกสิบวัน นี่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  นี่นี่ ตัวละครนะ ตัวละครยี่สิบสองนะโค หน้ากากราชาหัวกะโหลก นี่หน้ากากสองพันสิบสาม ไอเทมนะ ไอเทมไม่ค่อยฟูอ่ะดู ดูเอาเองผมจะไม่ฟู อันนี้ใช้แล้วตอนนั้นเขาเก็บไว้ให้สุ่ม ขายทุกถูก ห้าร้อย พอ เติมไปเยอะแล้วห้าร้อยห้าร้อย แค่นี้แหละ